ขอหนึ่งมุกได้ไหมครับ เจ้นโดนมุกนี้หรือยัง
มุกอะไร
รู้เปล่าทำไมทิ้งพาสปอร์ตอะ
ฮะทำไมทิ้งพาสปอร์ต
รู้ไหมทำไม
ไม่รู้
นางฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้
อะไรเอ่ย อืมอืม
อืม
เอ้ยน้อยน้องน้องจริงๆทำไมเขา
จริงๆเล่นมุกอีกหลังแล้วนะ
เออเก่งอ่ะน้องจริงๆเก่งมากครับ
คิดก่อนมีมุกอะไรอีก ไม่ได้เล่นมุกนานเลย
กริบทุกลายจริงจริงๆขอเอาอันที่มันฮาได้ไหมขออันที่ฮาขอร้องเถอะ
ทำไม มันฮามันก็ไม่ใช่จริงๆ
เมื่ออันเมื่อกี้ขอซื้อไปทิ้งเถอะขอร้องไม่เลิศ
อืม รู้ไหมทำไมโลมาถึงต้องว่ายอยู่ในน้ำยอมแล้วเหรอ
ทำไม ยอม
ไม่คิดจะทายเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเคทำไมโลมาต้องว่ายอยู่ในน้ำ
อืม
ก็เป็นปลาไง
ไม่ใช่
แม่เหรอ
ถ้าอยู่บนบกมันก็ตาย
ฮะ อ่าจริง โอ้ยเป็นไรเป็นไร
ก็มันจริงไหมล่ะ
ก็จริงเว้ย
เออ
ไม่ฉันเป็นคนคิดน้อยเองอะเนาะ
อืมคิดไม่แกคิดมาก
อ๋ออ๋อคิดมาก
แกคิดมาก
เออคิดมากไป ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวคิดให้อีกแป๊บนึง
ทุกคนทำไงดีจริงๆมันคิดอะไรอย่างงี้ได้ด้วยแต่เวลามันไปโปรโมทมันคิดไม่ได้
อะไรนะ
พอไปโปรโมทคิดไม่ได้พออย่างนี้คิดเก่งใช่ หรือแกจะต้องมาเวนี้
โปรโมทอย่างนี้เลย
มาเวแบบ ฮาขอหนูขอเล่นมุกค่ะหนูไม่ขอโปรโมทค่ะ
แต่มันไม่หานะมันเงียบนะ
มันฮาตรงที่มันไม่ฮานี่แหละจริงๆลองดูไหมมันฮาตรงที่มันไม่ฮานี่แหละ
ฮะ อันนี้คือชมอยู่ใช่ไหมโอเค
ช ม
นี่มีมายากลให้ดู
มาโชว์ตรงนี้สิคะเขาจะเห็นไหม
เห็นนี้ไหมทุกคน
อ่ะฮะ
มันดึงไม่ออกนะอ่ะลองดึงดู
เออ
ออกไหม
ไม่ออกเลย
หรือเราจะ
ดูนะ
กลับละบาย <laughs> อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ทำได้ไหมล่ะ